วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คุณยายของน้องทิวนะคะ เป็น ผู้ปกครองของน้องทิวที่เป็นเด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา หรือเราเรียกว่าดาวน์ซินโดรมนะคะ คุณยายคะพาน้องทิวมา
ค่ะ
รับบริการที่ศูนย์การศึกษาพิเศษของเรากี่ปีแล้วคะ
3 ปี
ก่อนที่จะมาน้องเขามีลักษณะยังไง
โอ้น้องทิวนะโตอ่อนโตอ่อนแบบบ่มีแรง บาดนี้กับแบบโตแบบ คือสิไปบ่ได้มาบ่ได้นะคุณยายก็เลยตัดสินใจ แม่เพิ่นที่แรกแม่เพิ่นประสานงานทางนี้ก็เลยเอามา ที่แรกลงทิวอยู่บ่ได้เลยหามีแต่ให้
ค่ะหลังจากนั้นผ่านไป3
บัดนี้เอากลับ
ปีเป็นไง
พอหลัง3 ปีผ่านไป น้องทิวก็ขาดไประยะหนึ่งไม่ได้เอามา ทีนี้ยายคิดได้ก็เลย เดี๋ยวไปเข้าโรงเรียนอีก ที่ศูนย์ ก็เลยเอามาอีก เอามาอีกก็พอดีน้องทิวก็มาปล่อยน้องทิวไว้คุณยายก็กลับบ้านร้องก็ช่าง ทีนี้น้องทิวก็ดีขึ้น
ดีขึ้น
ดีมาเรื่อย
ดีขึ้นยังไงคะ คือเขาจะแสดงออกหรือว่ายังไงคะ
จ้าเพราะว่าน้องทิวจะ ตัวแกก็ดีขึ้นแสดงออกอาการทำโน่นหยิบนี่หยิบนี่ได้นะ ก็เลยถือว่าน้องทิวเก่งขึ้นนะ
ค่ะ วันนี้น้องทิวเป็นตัวแทนเจิมแล้วก็ถือพานด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นยังไงคะภูมิใจไหมคะ
ดีใจด้วยน้ำตายายจะร่วงเลย เห็นน้องทิวทำได้ทำเก่ง
ค่ะ
ก็เลยคุณยายก็จะขอบคุณผอ.แล้วก็คุณครูโรงเรียนทุกคนด้วย ที่เราดีดูแลน้องทิวดีขึ้นนะ คุณยายดีใจ
ค่ะก็เป็นความคิดเห็นของคุณยายนะคะ ที่เป็นผู้ปกครองของน้องทิวนะคะค่ะ
ค่ะ
ต่อไปเราจะไป ดูนะคะ ผู้ปกครองนะคะ ร่วมกันมาจัดทำสวนกระตุ้นนะคะ เป็นสวนบำบัดที่ผู้ปกครองแล้วก็คณะครูร่วมกันจัดทำขึ้นนะคะ เราจะสัมภาษณ์ผู้ปกครองขณะที่กำลังปฏิบัติงานอยู่นะคะเชิญค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เป็นผู้ปกครองหรือว่าเป็นคุณครูคะ
ลองครับ
เป็นผู้ปกครองนะคะ มานำลูกรับบริการที่ศูนย์ของเรานานหรือยังคะ
นานแล้วครับ
วันนี้มาทำอะไรคะ
มา อบรมและก็มาช่วยทำ สวน เพื่อพัฒนาศักยภาพเด็กครับ
ผู้ปกครองคิดว่าเราจะทำขึ้นแล้วลูกหลานเราจะได้ใช้ยังไงคะถึงมาร่วมกันจัดทำสวนนี่คะ
คิดว่าทำแล้วเป็นประโยชน์สำหรับเด็กนะครับ ว่าเด็กจะได้ ฝึกทักษะ ต่างๆนะครับ จะได้ ฝึกพัฒนา
ค่ะแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เป็นผู้ปกครองหรือว่าครูคะ
เป็นผู้ปกครองครับ
ค่ะ วันนี้มาทำอะไรคะ
มาช่วยงานที่ศูนย์แล้ว ช่วย ทำกิจกรรมในศูนย์ เป็นสถานที่พัฒนา การของเด็กครับ
อ๋อเป็นสนามกระตุ้นพัฒนาการใช่ไหมคะคุณพ่อแล้วทีนี้น่ะ เราคิดว่าเรามาทำเนี่ยแล้วลูกเราจะได้รับการพัฒนายังไงคะ
ก็คิดว่า จะเป็นพัฒนา ช่วยพัฒนาการในด้านทางพัฒนาการทางร่างกาย ให้มี พัฒนาการที่ สมบูรณ์ยิ่งขึ้นครับ
ค่ะคุณพ่อคะแล้ววันนี้มีหน้าที่ทำอะไรคะตอนนี้มาทำอะไรคะ
ตอนนี้ก็ เทปูนแล้วก็ ช่วย ทำต่าง หลายๆอย่างครับ
ค่ะจะมองไปนะคะ จะเห็นว่าจะมีโครกกระเดื่องด้วยใช่ไหมคะตรงที่คุณครูเขาทำตรงนั้นนะคะ คุณพ่อคิดว่าเขาจะไว้ทำอะไรคะโครกกระเดื่อง
ก็ใช้พัฒนาการของเด็กครับ
ฝึกทางร่างกายใช่ไหมคะคุณพ่อ ต่อไปเราจะมาสัมภาษณ์คุณครูนะคะ ว่าวันนี้มาพาผู้ปกครองทำอะไรกันบ้างนะคะ ในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กำลังทำอะไรกันอยู่คะ
กำลัง ซ่อมแซมบ้าน ให้เด็กครับ
เป็นการนำผู้ปกครองมาช่วยในการพัฒนาสื่อเหรอคะใช่ไหมคะ
ครับผมครับพัฒนาสื่อให้ดูดีให้ใหม่นะครับ
เรามีแนวคิดยังไงคะถึงนำผู้ปกครองมามีส่วนร่วมในการพัฒนาค่ะ
แนวคิดนะครับก็อยากให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการผลิตสื่อ ผลิต สื่อ ของชุมชนนะครับ แล้วก็นำสื่อ ไปใช้กับลูกหลานของท่านเองนะครับ สำหรับเด็กได้ใช้สื่อ
ค่ะ
ได้อย่างเหมาะสมครับ